บทที่ 46 พระอุปสีวเถระ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
พระอุปสีวเถระ ผู้บรรลุอากิญจัญญายตนะฌานก่อน เป็นฤาษีถวายผลไม้แด่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพระองค์นั้น พระเถระนี้บวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมวัน ต่อมาได้พบพระพุทธเจ้าจึงปูลาดหญ้าให้ประทับนั่ง และบูชาด้วยดอกสาละ พระอุปสีวเถระเล่าไว้ภายหลังบรรลุพระอรหันต์แล้วว่า ท่านสร้างอาสมอยู่ที่ภูเขาอโนมะ เป็นสถานที่รื่นรมด้วยสายน้ำ ปลาเต่า ต้นไม้หลากชนิด นกราชสีเสือและหมีเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีปีศาจอสูรกุมภัณฑ์และผีเสื้อน้ำ มีพวกฤาษีเป็นศิษย์จำนวนมาก ห้อยคนโทน้ำนุ่งหนังสัตว์สวมชฎาและมีหาบอยู่ใกล้กับอาสมของท่าน พวกเขาถือหม้อโลหะไปนำอาหารมาจากอปรโคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป อุตรกุรุทวีป มาบริโภคร่วมกัน พวกศิษย์ของท่านล้วนมีเดชรุ่งเรือง วันหนึ่งพระพุทธเจ้าปทุมุตตระทรงบาทเสด็จมาเพื่อบิณฑบาต หัวหน้าฤาษีเห็นแล้วก็ไปปูลาดหญ้า และโรยด้วยดอกรัง ทูลเชิญให้ประทับนั่ง จากนั้นท่านรีบไปบนภูเขานำกฤษณา ขนุนผลโตมีกลิ่นหอม ยกขึ้นบ่าแบกมาจัดถวาย และนำกฤษณาลูบไล้ถวายกลิ่นหอม พระพุทธเจ้าทรงเสวยแล้วประทับอยู่ในท่ามกลางพวกฤาษีตรัสพยากรณ์ว่า ผู้ใดได้ถวายผลขนุน กฤษณาและอาสนะแก่เรา โภชนาหารดังจะรู้จิตคนผู้นี้ จะเกิดขึ้นทั้งในบ้านในป่าที่เงื้อมเขาหรือในถ้ำคนผู้นี้บังเกิดในเทวโลกหรือมนุษย์โลกจะอิ่มเอิบบริบูรณ์ด้วยโภชนาหารและผ้าทั้งหลาย จักรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด 30,000 กัป จักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พันครั้ง ในแสนกัปจักมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นี้จักเป็นทายาทในธรรม ของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสอันธรรมนิรมิต จักได้เป็นสาวกของพระศาสดามีชื่อว่าอุปสีวะ จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง และพึงทราบอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะตามที่กล่าวแล้ว ชาติสุดท้าย สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรานี้ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงสาวัตถี ต่อมาได้เป็นศิษย์ภาวรีพราหมณ์ ปุโรหิตของพระเจ้าแผ่นดินโกศล และติดตามอาจารย์ออกบวชเป็นดาบสอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรี ทูลถามปัญหาวิธีข้ามห้วงน้ำ อุปสีวะมานพทูลถามปัญหาเป็นคนที่หก ท่านทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สักการะ คือผู้มาจากสักยะตระกูล ข้าพระองค์ผู้เดียวที่ไม่ได้อาศัยธรรม หรือบุคคลใดแล้ว จึงไม่สามารถข้ามห้วงน้ำใหญ่ คือกิเลสได้ ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักขุ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกอารมณ์ที่เมื่อข้าพระองค์ได้อาศัยแล้วจะพึงข้ามห้วงน้ำคือกิเลสนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอุปสีวะ เธอจงมีสติเพ่งพิจารณาอากินจัญญายตนะสมาบัติ ยึดเป็นอารมณ์ว่า ไม่มีอะไร รู้ด้วยวิปัสสนาดังนี้แล้ว ก็จะข้ามห้วงน้ำได้ เธอจงละกามทั้งหลายเป็นผู้งดเว้นจากความสงสัยทั้งหลาย พิจารณาเห็นธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด อธิบาย ท่านว่าอุปสีวมานพได้อรูปฌานที่สาม คืออากินจัญญายตนะ ท่านไม่รู้ธรรมเป็นที่อาศัยแม้มีที่อยู่นั้น คือฌานนั้นไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมเป็นที่อาศัย และทางอันเป็นเครื่องนำออกไปให้ยิ่งขึ้น คือเจริญเนวสัญญานาสัญญายตนะ และใช้วิปัสสนาปัญญาพิจารณาอรูปฌาน อากินจัญญายตนะเป็นปัจจัยแก่วิโมกข์ชั้นสูงได้หรือ อุปสีวมานพทูลถามต่อไปว่า บุคคลใดเป็นผู้ปราศจากราคะในกามทั้งปวง ละสมบัติอื่น อาศัยอากินจัญญายตนะสมบัติ น้อมใจไปในสัญญาวิโมกข์ชั้นสูง บุคคลนั้นไม่หวั่นไหว ดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอากินจัญญายตนะนั้นได้หรือ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อุปสีวะ ผู้ใดปราศจากราคะในกามทั้งปวง ละสมบัติอื่น ละสมบัติเบื้องต่ำหก คือรูปฌานสี่อรูปฌานสอง อาศัยอากินจัญญายตนะสมบัติ น้อมใจไปในสัญญาวิโมกข์ชั้นสูง หมายถึงสัญญาสมาบัติ อันเป็นคุณธรรมชั้นสูงที่บุคคลบรรลุมีเจ็ด คือรูปฌานสี่อรูปฌานสาม เนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติ ผู้นั้นไม่หวั่นไหว ย่อมดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอกินจัญญายตนะนั้นได้ ผู้หลุดพ้นแล้วยังจะมีปฏิสนธิอีกหรือ อุปสีวมานพกราบทูลถามต่อว่า ถ้าบุคคลนั้นไม่หวั่นไหว ดำรงอยู่ในพรหมโลกนั้นนานนับปี ไม่ได้ไซ ผู้นั้นเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ต่างๆในอกินจัญญายตนะพรหมโลกนั่นแหละ เป็นผู้สงบเย็น หรือว่าวิญญาณของผู้นั้นจะพึงถึงปฏิสนธิอีก พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อุปสีวะ มุนีพ้นแล้วจากนามกาย และรูปกายด้วยธรรมอริยมรรคสี่ ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ กำหนดนับไม่ได้ฉันใด เปลวไฟ ถูกกำลังลมพัดดับไปแล้ว ก็ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่ถึงการกำหนดนับ ว่าไปสู่ทิศโน้นทิศนี้ฉะนั้น ทรงอุปมาด้วยการดับของไฟ กับการปรินิพพานของพระอริยสาวกผู้เกิดในอกินจัญญายตนะ ภพนั้น อุปสีวมานพทูลถามต่อไปอีกว่า มุนีนั้นถึงความสลายไป หรือว่าไม่มี หรือว่าไม่แตกทำลาย เพราะมีความแน่แท้พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า มุนีพูดถึงความสลายไป ย่อมไม่มีอะไรเป็นประมาณ ก็ชนทั้งหลายพึงกล่าวมุนีนั้นด้วยกิเลสใด กิเลสนั้นย่อมไม่มีแก่มุนีนั้น เพราะเมื่อมุนีนั้นถอนธรรมหมายถึงธรรมฝ่ายทุกข์ ทั้งปวงได้เด็ดขาดแล้ว แม้ทางแห่งวาทะทั้งปวงท่านก็ถอนได้เด็ดขาดด้วย ทางแห่งวาทะได้แก่กิเลสขันธ์และอภิสังขารเพราะเป็นที่มาของการบัญญัติเรียกว่ามนุษย์และเทวดาเป็นต้น บรรลุพระอรหันต์ออกบวช พร้อมกับการจบพระคาถานั้น ก็มีผู้บรรลุธรรมจักษุทั้งเป็นมนุษย์และเทวดา ส่วนท่านอุปสีวมานพเป็นศิษย์บริวารพันคน บรรลุพระอรหันต์ และได้รับการอุปสมบทแล้วด้วยเอหิภิกขุ แล้วประกาศว่าตนเป็นสาวก พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระศาสดา ต่อมาท่านกล่าวไว้ว่าการที่เราได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำ เป็นลาภที่เราได้ดีแล้ว วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ ในบ้านก็ตามในป่าก็ตาม ทั้งที่เงื้อมเขาก็ตามในถ้ำก็ตาม โภชนาหารดังจะรู้ดำริของเรา ย่อมมีแก่เราทุกเมื่อ เพราะได้เคยถวายขนุนแด่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระ